บวบน้อย ดกอยู่พอดี มันกำลังออกชุดนี้
แม่น
เต็มเลย โอ้ ทุกข้อเลย โอ้ สวัสดีครับ ผมบ่าวเค สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง จักองศาเช้านี่
บ่ได้เบิ่งเลยจักองศา เย็นขนาด
10 กว่านี่แหละ
10 กว่านี่แหละ
อ่ะ รายงานสภาพอากาศบ้านพี่น้องดู บ้านพี่น้องจักองศาตอนนี้ หนาวคือกันอยู่บ่ แต่ว่าเช้านี้เฮามาพาพี่น้องมาเก็บบวบ บวบ พี่น้องว่าบวบดอซื่อมัน
แม่น อาจสิแม่น
นี่จ้ะ เอาไปกินกับป่นกบที่เฮาหาได้เมื่อวาน กบเข้าไง
ก่อนที่มันสิแก่
บ่เห็น
เพราะมัน
มาฝั่งพี่
นี่ดิ
ก็เก็บหมากมะละหรือหมากไส้นำ
รุ่นนี้เก็บหมดเลย นี่มันแก่
ฝั่งพี่กะ มีน้องดึงอยู่พี่
เป็นพวง เป็นพวงอยู่เด้
บางหน่วยก็ออกหน่วยเดียว บางช่อก็ออกเป็นพวงเลยเนาะ
แม่น
เทื่อแรกบ่เคยกินคือกัน
ดีกินนี่
ได้พันธุ์มาจากบ้านสารคาม บ้านฟิล์ม นั่นน่ะ น้อยๆ ไปนั่นน่ะ แก่ได้น่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ส่องเบิ่งดีๆ ไหนไอ้นั่นน่ะ ดีดี นั่นน่ะ บ่เห็น ปุ่มๆ โคโลเคเลน่ะ เออ นั่นแหละ แก่เลย ตัดออกมาโลด มีอีกหน่วยนึง จะตัดถืกเครือเด้อ นี่จ้ะ หน่วยเพิ่น บวบน้อย
บวบน้อย กระเตาะกระแตะ
ปุ่มๆ ค่ะ แก่เบิดแล้วค่ะ แม่น
โอ้
อีกหน่วยหนึง เบิ่งซอยกัน ผู้ใดเคยกินในพี่น้องจ๋า คอมเมนต์มาบอกนี่เด้อ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าบวบหยัง แล้วเคยกินหรือบ่ คือผู้ใดก็เทื่อแรกคือกันที่เคยเห็น หน่วยเป็นตะแพงเนาะ
ตะแพง
ตะเอะตะแอะอยู่ ตะแพงคือนาทีนี้คือน่ารัก นี่ บางอันนั้นก็ออกเป็นพวงเลยเด้อจ้ะ นี่ดิ นี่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  เห็นไหมนี่
เป็นพวงเป็นช่อเลยเนาะ นะ พูดเนาะ นี่ดิ บวบเป็นนี่
บวบเลย
<laughs> พอดีคำเลยแหละ ลวกเลย
แต่น่าจะเป็นหมวดพวกแบบอันนี้เนาะ เอาไว้กินกับแจ่วเนาะ
ใช่
จักแหละ ไม่ได้ลองแกงเบิ่ง
แกงก็ได้คือกันกับจ๊ะ
เนาะ
เก็บชุดแรก ดกอยู่ได้นะ
ดกอยู่ สิปลูกเพิ่มอีกอยู่ดอกสิลงไปปลูกทุ่งนาพุ้น ตรงที่แบบ อาหารนะตรงที่เขาล้างถ้วยนะ เอาน้ำล้างถ้วยนะ
ให้เป็นประโยชน์
บ่าวเคนเป็นพวงนี้
พวง <laughs> บวบน้อย ดกอยู่พอดีมันกำลังออกชุดนี้
แม่น
เต็มเลยโอ้ทุกข้อเลยโอ้ เย็นขนาด บ่มีลมมื้อนี้ แต่เย็น
นี่เลย ก็ดึกไหนเบิกหลายหนึ่ง
มีของกินให้เก็บทุกวัน
เออบ่เอาแล้วต้นหอมกับพวกงามเอา อ่ะไปเก็บหมากมะละขี้นก โอ้บ่ขี้นกแหละ ซื้อเอานี่ฮะ แต่กระโบแม่นมะละจีน แค่เป็นมะละใหญ่
ได้เลยเนาะ
ได้แล้ว
อ๋อ
เอาไปลวก
ใหญ่มากเลยเนาะ
พี่พี่พี่มาเริ่มจากพี่นี่ดิ ระวังเครือเพิ่นเด้อ
จ้า
เปิดเบิ่ง
เปิดหาเอาเลย
นอนกระดูกกึ่งดึงอยู่บ่
น้อย
น้อยๆอ่อนๆให้ได้เซฟ
อ่อนโพดวะ
ใจ
อ่อนโพด
อ่อนโพด
นี่แบบนี้ ว้าว โอ้โห
เก็บเลยให้เห็นเลยเก็บเลยกินบูเบิร์ตก็เดี๋ยวเอาไป ใส่ตู้ไว้ ไว้เอาแนวจักหน่วยนี่เด้อเดี๋ยวตัดเบิดนี่หน่วยนี้น่าจะเริ่มจะ
ไม่ทัน
เป็นเต็มสีเหลืองละ
ไม่ทันแล้ว
ชุดใหม่เอาก็ได้ดอกวะ
มันหนักนี้ลงเหลือ เปิดบ่หมดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้บอกเคนเก็บหมักมาละก่อนจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปลวกไปต้ม ไปกินกับป่นกบเขาไงที่หาได้เมื่อวานนี้ เก็บไปเก็บไป บ่หนาวกันเนี่ยบ่เล่นน้ำแต่เศร้าเท่นี่ ปวด ปวด บ่ต้องออกมาเข้าไป เป็ดกับน้ำนี่มันของคู่กัน เข้าไป <laughs> บ่ต้องออกมา กับข้าวของเราพร้อมเสิร์ฟจ้า อันนี้ป่นกบ อันนี้หมูย่าง นี่ต้มเปื่อยเครื่องใน อุ่นอยู่สองมื้อแล้ว <laughs> แล้วก็ผักมีถั่ว มะเขือ หัวปี แล้วก็นี่จ้ะ ผักที่ไฮไลท์ของเรา โอเค ลองชิมหน่อยนึงแล้วหวานหวานว่าซั่น สงสัยจะได้ปลูกเพิ่มอยู่ดอกจ้ะ สต๊อกมากินนำมื้อนี้วงบักใหญ่เลยแหละ ไปพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ
สวัสดีครับ
กล้องไกลจักหน่อยแน่ มันเก็บบ่เบิดสองวง
มาจ้า ข้าวจ้า
หวานที่ได้มาบวบ
หวานเลย ชิมยัง
ชิมหน่อยดิ หวานแซ่บ ตัวน้อยเนี่ยแก่ไปเลย เป็นใยอะเนี่ย
มันเป็นชุดแรกเลย แต่มันบ่พอได้เก็บ มันเลยรอเพื่อน
รอให้หลายก่อนตอนนี้
เออ
เก็บนำได้แต่ <laughs> ยายตุ่มเต็มหน้า มันหยังไรยายตุ่ม หน้าหมกหัว
หัว
ยำมาปูดออกมา
ชิมเบิ้ง ชิมยังชิม
นี่เอาเข้า
บวบ
เดี๋ยวผมนอน
เอาเกี่ยวไปไกลลูกได้ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องหลายเลยใช่ไหม
เบิ้ง
กินน้ำมัน
หวานหวาน
หวาน หวานนะ
เขาเจ้าบอกให้โลกกับเจ้าอะ เจ้าจะกินแบบธรรมชาติ
ป่นกบกับสองโตพอดี
พอดีได้ป่นนึงเนาะ พอดีแซ่บ
มันแซ่บ
อ๋อ มันเอามากินพุ่นเหรอ
น้องอยู่ก็อันดายังบ่ลงมาเด้อพี่น้อง ยังหนาว
เอาหมูไปหาเราไม่ตัดเนื้อมาทำที่ เอาคือปิ้งหมู
ไม่เข้าใจว่ามันหยัง
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู อันนี้ก็ปิ้งหมู อันนี้ปิ้งหมู อันนี้ก็ปิ้งหมู
แกงหมู
แกงหมู
ข้าวกับเทศ
ผู้ใดก็จ่มหาว่าแม่นยามหนาวนี่ฮ้อนเพิ่นว่าปะโถ จ่มหาหลายเห็นบ่เพิ่นมาแล้วว่าผ้าห่มสามผืนก็บ่อุ่น
นี่เลย
ไปนอกเฮือนมีฟ้าค่ะ
อยู่ในเฮือนทำบ่หนาว
มันหนาว
แต่อยู่ข้างนอกนะเว้ย
อย่างหนาวมันบอก
อืม
ประชาชนไปเล่นน้ำเด้อ
โล่งนำเด้ลม
อืม เป็นที่โล่งลมพัดเข่าถึงเนาะ
อืม
เต็มเต็มเลย
มาผู้ทิศผู้ทางเลย
อืม
เข้าไปถึงก็เย็นหนาวเย็นแห้งเนาะ ทางในค่ะ
อยู่ในบ้านน่ะต้นของเพชรจนหักลมพัดน่ะยายติ๊ก
ป๊าดปันพูเลยบอก
เออต้นของเพชรทองมันกำลังกรอบ
อืม
หักเลยมันลมมันมาทางหนาเงินขนาด
อืม อืมอืม
ต้นมันสูงหักต้นของเพชรไอ้จิ๊บมันไม่ยัง
ขอโทษ
อืม
เฮ็ดต้นของเพชรวะไอ้จิ๊บอ่ะ ไม่ยังก็สิมีแต่ลมหันตัว
อืม
หญ้ามันอ่อนๆนะมันหักลงมาเลยยอดมันเออยอดมันขนาด
มันโอนเอ็นโอนเอ็น
อ๋อเพชรกำลังงามหักทั้งสามสี่หน้าคุณ
เออ
แล้ว
ลมแหง
มันเข้ามาทางทุ่งนาไหมเนี่ย
เออมัน
ทางถนนค่ะ
เออแถวทางถนน เป็นที่โล่งทางถนน
อืม
ไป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 
ทางวนแมวอะ
เออ มาทางผิวนะ
อืม
เห็นไหมกินนมแม่สิเออ
เป็นนมแม่แล้วเออ
คือไป
มันบ่แม่นมักมะละกินนกมันบ่ขมปานใด
บอกผมทาง
มันขมอยู่เหรอบ่ปานใด
หนาวหมดตัว หนาวหมดเต้ น้องหนาว
อ๋อ แมวเอ๊ะแม่
ถ้ากูให้ดูกินเลย กินได้แล้วบอก
แค่วน
อยาก
ไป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  สวยๆ เป็นไรบอกเสียเนาะ
ก็พันขาเลย
หนาวปะเจ๊
เอา
อืม
แจกต้นมาแล้ววะแกงมา
<laughs>
สองคำ
อืม
ยามมันเลยว่า
หยุดเด้อเจ็ดกระป๋องก็เข้าแล้วน่ะ
โย
อืม
ลายแล้ว
เล่นน้ำกูมือบ่
ไปล่ะ
อืม
รอยน้ำที่ต้มมา ปลาแขบแดงตัวบ้างไง
อือหือ
เออสามสามนิ้วพี่
ปิง
อืม
เป็นยาก
แขบแดงเลยเนาะ
กินข้าว
ปิงข้าวปิงตัวใหญ่ค่ะ
อืม
ย่านตรงนั้นอ่ะ
อืม คือเครื่องบานใจโอ้ยเป็นว่า มันก็ใหญ่ขนาด กินข้าวมาแล้วบ่ หนาวแล้ว
กินแต่ข้าวเถอะ
อืมเรากินแล้วกินแล้วจ้ะจังหวะยาเป็นเหตุให้เจ็บได้อย่างไร
ถึงจักโล
ยังบ่ทันได้ขึ้นและน้ำหนัก51 โลนึงเนาะ
อือหือ
แต่ว่าหากินขนาดแต่ว่า กินวันเว้นวันได้บ่ได้กินคุมื้อได้
ยังไม่ขึ้นหรือยังไม่จ้อง
ตั้งแล้ว51
บ่ขึ้น
อืม
เมื่อไหร่
ตั้งหลายมื้อแล้ว ตั้งมาเอาตุ๊ก ตั้งในอสม ตื่นมาเลยอยากกินข้าวรถของเขาก็ยังทันได้จุกจ้ะ
อยากแล้วจะ
เอออยากอ่ะพอจะขึ้นอายจกก่อนเลยนะ ข้าว เด็กน้อยตัวนี้ยังบ่ตื่น
อิ่มกันเบิดเลยจ้ะพี่น้องแยกย้ายกันเด้อ
หาเล่นว่าวตัว
<laughs> ลมแรงหาเล่นว่าวว่าซั่น
งามเนี่ย
มันไปตกไสเนี่ยมันปลิวไปนี่
ตกสวนปาล์มประตุ
ว้าตัวโอ้
เฮ็ดใหม่
ลมแฮงอีหลีได้มือนี่ได้
โอ้ยก็ เราตอนเย็นใหม่เล็กน้อย
มันน่ะ
เล่นว่าวตัว
เออ
เอาเนาะ
สิเล่นว่าวสิซักว่าวเรื่องของเธอดอก ว่างเลยก็ได้
ว่าเลยเอาครับเช้านี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเลยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ใหญ่กว่าคนนี่ว่า
ว่าวตัว